สุดท้ายมันไปเจอก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมคะวันนี้มีอีกท่านหนึ่งที่ให้มุมมองน่าสนใจดร.ตฤณ โพธิ์รักษาเป็นนักอาชญาวิทยาด้านพฤติกรรมและจิตวิทยาของอาชญากร ไม่ได้บอกว่าน้องเป็นอาชญากรนะแต่ถ้าดูพฤติกรรมของเวลามีคดีลักษณะแบบนี้แล้วอาจารย์เนี่ยก็ติดตามข่าวนี้แล้วอาจารย์ก็ดูลักษณะของน้องอายุแค่17 ปีที่ปกปิดความจริงมาตลอด20 กว่าวันจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังจะวิเคราะห์พฤติกรรมก็แล้วกันบุคลิกภาพของน้องในการให้ข่าวแต่ละรอบคือเท่าที่ดูเนี่ยอาจารย์ถอดรหัสออกมาเขาบอกว่าน้องอายุเท่านี้ให้ข้อมูลวกไปวนมาเขาอาจจะมีความเครียดมีความกดดันมีความทุกข์ใจหรือมีข้อกังวลที่จะต้องโกหกแต่ทีนี้พอพูดถึงคำรับสารภาพถามว่าวันนี้เนี่ย20 กว่าวันที่ผ่านมาน้องจะพูดความจริงหรือยังอาจารย์บอกอย่าเพิ่งไปฟันธงมันยังเชื่อไม่ได้ค่ะจนกว่าจะเจอว่าเด็กเนี่ยอยู่แถวนั้นตามที่เขาบอกหรือเปล่าเพราะอะไรอาจารย์พูดตรงนี้น่าสนใจคุณผู้ชม อาจารย์พูดว่าการรับสารภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นมา20 วันแล้ว20 กว่าวันที่ผ่านมามันสามารถเติมแต่งได้มันไม่เหมือนตอนแรกที่เพจเพิ่งจะเกิดซึ่งตอบด้วยอารมณ์ความคิดและความรู้จริงๆแต่ตอนนี้ผ่านมา20 วันเขามีเวลาที่จะกรองเขามีเวลาไตร่ตรองว่าถึงเวลาที่เขาต้องพูดเขาจะพูดอะไรบ้างทีนี้ตามหลักจิตวิทยาอาจารย์ใช้วิทยาศาสตร์อธิบายนะคะสมองของมนุษย์เนี่ยคนที่โกหกจริงๆจะไม่สามารถไล่เรียงเหตุการณ์ย้อนหลังได้เช่นถอยมาถึงวันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุอย่างเช่นวันที่4วันที่5น้องสามารถเล่ารายละเอียดได้ไหมถ้าดูตามคลิปทางขวามือน้องเล่าไม่ได้นะ วันใกล้ถอยหลังไปเนี่ยวันที่เกิดเหตุเพราะถ้าคนพูดความจริงอ่ะมันเล่าได้หมดแหละรายละเอียดเป็นยังไงแต่ทีเนี้ย ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่น้องพูดออกมาเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งหมดหรือเปล่าเพราะดูแล้วเขาก็ยังกังวลอยู่
ส่วนเรื่องของการให้การวกไปวนมาเนี่ยกรณีนี้อาจารย์ก็มีการวิเคราะห์เอาไว้บอกตัวเขาเองอาจจะมีความกดดันมีความทุกข์หรือมีข้ออะไรที่รู้สึกกังวลอยู่จำเป็นที่เขาจะต้องโกหกหรืออาจจะมีเหตุผลอะไรก็ตามแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดเขาโกหกมาก่อนหน้านี้แต่งเติมมาก่อนหน้านี้วันนี้ความจริงที่เขาพูดมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้เพราะมันผ่านมา22วันแล้ว
เพิ่งเกิดเนี่ยความเข้มข้นของเหตุการณ์หรือการแต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ยจะไม่ smooth เท่ากับ ช่วงนี้มันเกือบเดือนแล้วเราสามารถใส่ detail เพิ่มได้ ถ้าการสอบสวนเบื้องต้นนะครับเป็นอารมณ์ความคิดและก็ความรู้ข้อมูลในสมองเขาจริงๆหากเราไปสอบปากคำเขาช่วง 1 2 3 วันแรกเนี่ยอันนั้นอ่ะคือข้อเท็จจริงอารมณ์จริงๆกลัวก็กลัวจริงโกหกก็โกหกจริงๆนะครับในช่วง3วันแรกแต่ตอนนี้ถ้าไปถามไป ไม่ว่าจะมีข้อมูลหรือ detail อะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นไปได้ว่าช่วงเวลาตั้ง22วันนะครับสามารถวางแผนใส่รายละเอียดเพิ่มเติมทำให้เรื่องมันน่าเชื่อถือมากกว่าเดิมได้คนที่โกหกจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถเล่าเหตุการณ์ย้อนถอยหลังไปได้นะครับ ถ้าจะถามสอบปากคำเบื้องต้นจริงๆต้องลองย้อนไปว่าถอยมาจาก7โมง6โมงตี 5ถอยกลับไปจนถึงเมื่อวานเลยถ้าคนพูดความจริงจะไม่ต้องนึกนะครับ แต่ถ้าคนพูดไม่จริงเนี่ยการไล่เลียงเหตุการณ์ย้อนหลังเป็นสิ่งที่ทำได้ยากหากไม่เตรียมตัวที่อายุน้อยมากๆ8เดือนเนี่ยครับถ้ามีไข้สูงถึง38 39เนี่ยมีโอกาสที่จะชัก แล้วก็เสียชีวิตได้อยู่แล้วนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องตกหรือมากระแทกพื้นเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตจากการชัก ถ้าเอาศีรษะลงหรือคอหักเนี่ยครับก็เสียชีวิตแน่นอนอยู่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องเจอศพก่อนและชันสูตรศพน้องครับตามสถิตินะครับผู้หญิงจะทำการฆาตกรรมบุคคล
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้พออาจารย์บอกว่าเขาอาจจะมีความกังวลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องโกหกล่าสุดวันนี้เราไปคุยกับยายของน้อง17 ปีปรากฏว่าหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยคำสารภาพมันโผล่ออกไปยายมีโอกาสได้คุยกับน้องอีกรอบนึงนะคะก่อนที่วันนี้น้องจะถูกคุมตัวไปฝากขังก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเอ็งทำอะไรหมาเนี่ยมันยังรักลูกมันเลยปรากฏว่าน้อง17ตอบว่า หนูตกใจทำอะไรไม่ถูกแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าวันนี้ที่ยายถามกลับว่าเองทำไมไม่บอกใครทำไมไม่พูดความจริงปรากฏมีคำพูดที่เราฟังแล้วเราก็สะท้อนใจน้องเนี่ยบอกกับยายเขายายแท้ๆเขาเลยนะคะบอกหนูกลัวยายถ้าหนูโดนจับ แม่หนูอ่ะป่วยติดเตียง ถ้าหนูเข้าคุกใครจะดูแลแม่หนูเพราะเอาตรง